ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله أكبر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  كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอย้ำเตือนท่านทั้งหลาย และตัวผมเอง ให้มีความยำเกรงให้มีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ สำหรับในวันนี้ ก็ เป็นวันสำคัญอันหนึ่ง ก็คือวัน อีดิลอัฎฮา นะครับแต่อันเนื่องมาจากว่า มันตรงกับวันอีดประจำสัปดาห์นั่นก็คือวันศุกร์ เพราะงั้นนั่นหมายความว่า เป็นโอกาสที่วันอีดสองวันเนี่ย มาอยู่รวมกันในวันนี้ ก็คือเป็นวันอีดด้วยแล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วย เพราะงั้นในแนวทางการปฏิบัติ สำหรับบุคคลที่มาร่วมกันละหมาดอีด แล้ว นะครับสำหรับชายท่านใดที่มาร่วมละหมาดอีดแล้วเนี่ย เขาก็ได้รับการอนุญาต ว่า ไม่ต้องมาร่วมละหมาดวันศุกร์ได้ แต่ว่าดีที่สุดก็คือการที่ ปฏิบัติโดยใช้หลักอาซีมะห์ก็คือใช้หลักเดิม นั่นก็คือมาร่วมละหมาดอีดแล้วก็มาร่วมละหมาดวันศุกร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดแต่สำหรับใครที่ ยึดเอาข้อผ่อนผันดังกล่าวนี้ ก็วาญิบจะต้องละหมาด บ่ายในเวลาของมัน นะครับส่วนความเห็นที่บอกว่า พอละหมาดอีดแล้วเนี่ยวันศุกร์ก็ไม่ต้อง บ่ายก็ไม่ต้องอันนี้ถือว่าเป็นความเห็นที่ อ่อนหลักฐาน นะครับอันเนื่องมาจากว่า เป็นสิ่งที่สวนทางหรือว่าค้าน กับสุนนะห์ของท่านนบี ตลอดจนเป็นเหตุทำให้การละหมาดที่เป็นฟัรดูอันหนึ่ง ขาดหายไปตกไปโดยที่ไม่มีหลักฐานชัดเจน เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เรียนเอาไว้ในเบื้องต้น นะครับสำหรับวันนี้ เราก็ จะได้ย้ำเตือนกันนะครับในเรื่องความสำคัญ ของวันอีดของวันเชือดแล้วก็วันตัชรีก นะครับสำหรับเราเนี่ยเราไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ แต่เราก็มีวันอีดนะส่วนคนที่เขาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับวันนี้ก็เป็นวันเชือดของเขานะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นวันตัชรีกเราก็สามารถที่จะเชือดกุรบานได้อีกสามวัน เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อินนะเยามะอาเราะฟะห์ วะเยามันนะฮริวะอัยยามัตตัชรีกอีดุนาอะฮลัลอิสลาม วะฮิยะอัยยามุอักลินวะชุรบิน วันอาราฟะห์ก็คือเมื่อวานนี้ วันเชือดก็คือวันนี้ วะอัยยามัตตัชรีกแล้วก็วันตัชรีกอีกสามวัน นะครับถ้าเรานับไปก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ อีดุนาอะฮลัลอิสลาม นะก็ถือได้ว่าเป็นวันอีดของเราชาวอิสลาม วะฮิยะอัยยามุอักลินวะชุรบินถือได้ว่าเป็นวันแห่งการกินการดื่ม เพราะงั้นนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้แนวทางเอาไว้ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของเตาฮีด ในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่งบางทีเราก็ได้ยินคำว่าเตาฮีด แต่ว่าความหมายของมันก็คือการทำให้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งเดียวในด้านการเป็นพระผู้เป็นเจ้า ในด้านการทำอิบาดะห์เราจะต้องทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พระองค์เดียวเท่านั้น ตลอดจนในเรื่องของ คุณลักษณะเรื่องพระนามต่างๆเราก็ต้องเชื่อตามที่พระองค์ได้ยืนยันเอาไว้แล้วก็พระองค์ไม่เหมือนใคร ในโลกทั้งหลาย นั่นคือความหมายรวมๆของการให้คำว่าเตาฮีดหรือว่าให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มันสอดคล้อง กับเรื่องของการ ตักบีรของเราในช่วงของวันอีดนี้นะที่มีสุนนะห์ให้เราได้ทำการตักบีรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์ อันนั้นนะเขาเรียกว่าการตักบีรแบบมุตลัก ก็คือตักบีรได้ตลอดเวลา นะไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่สามารถที่จะกล่าวคำตักบีรได้ ส่วนการตักบีรอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการตักบีรแบบมุกอยยัดแบบจำกัดแบบเจาะจงที่ นั่นก็คือตั้งแต่ ค่ำของวันอาราฟะห์มาเนี่ย หลังละหมาดเราก็สามารถที่จะตักบีรได้ทุกวักตูละหมาดหลังจากที่เราอ่านวิริตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้มีการกล่าวตักบีรแล้วก็สามารถที่จะทำได้เรื่อยไปจนกระทั่งสิ้นสุดหรือว่าหมดวันอายามุตตัชรีก นะครับซึ่งตรงนี้ จะเห็นได้ว่าคำตักบีรที่เราตักบีรกันนะครับหรือถ้อยคำที่เราตักบีรกันเนี่ย เป็นถ้อยคำที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะครับมาอัลลอฮ์มหาใหญ่อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์มหาใหญ่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และการสรรเสริญเป็นสิทธิของพระองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตรงนี้มันสะท้อนให้ได้เห็นว่าการที่เราเปล่งการที่เรากล่าวคำพูดอันนี้ออกมามันชี้ให้เห็นว่าบุคคลคนนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ยอมรับในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียวเชื่อฟังพระองค์อย่างเดียวต่ออัตต่อพระองค์เวลาอิบาดะห์ก็ต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างเดียว เพราะงั้น จึงมีอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่ากุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าแท้จริงการละหมาด ของฉัน การเชือดสัตว์พลีของฉัน การมีชีวิตอยู่ของฉัน การตายของฉัน ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นั่นหมายความว่าการละหมาดที่เราได้ละหมาดกันมานะครับตั้งแต่อาเคนบาเล็กตั้งแต่เราบรรลุศาสนภาวะจนกระทั่งถึงวินาทีนี้ นะครับจะเป็นละหมาด ฟัรดูละหมาดซุนนะห์หรือแม้กระทั่งละหมาดอีดที่เราเพิ่งจะละหมาดไปเมื่อตะกี้นี้ ถามว่าเราละหมาดเพื่ออะไรก็เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ได้ละหมาดเพราะจะมาประกาศว่ากูนี่เป็นซุนนะห์กูเนี่ย ไม่ใช่แต่ที่เราทำนั้นก็เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนเรื่องของการเชือดสัตว์เรื่องของการทำกุรบานก็เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือแม้กระทั่ง เรื่องของ การเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ หรือการตายของเราที่จะมาถึงพวกเราทุกคนนี้ต้องให้รู้ว่านั่นเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะต้องย้อนกลับไปดูว่างานอันใดบ้างสิ่งใดบ้างที่วันนี้ที่เราทำไปแล้วเนี่ยเพื่อความเป็นอยู่ของเราที่ดีขึ้นในโลกนี้แล้วก็ในโลกอาคิเราะห์ บางทีเราลืมนะครับเราลืมไป เพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่ในดุนยาเนี่ยถามว่ามีใครเกินร้อยปีไหมยากเอาให้เต็มที่ชีวิตของเราร้อยปี เสร็จแล้วหลังจากร้อยปีเราต้องไปอยู่ที่ไหนเราต้องไปอยู่ในอาลัมบารซัก อาลัมบารซักไปอยู่กี่วันครับไปอยู่ห้าปีสิบปีหรือหรือไปอยู่ร้อยปีหรือวัลลอฮุอาลัมไม่มีใครรู้จนกว่าว่าจะถึงวันกิยามะห์วันที่อัลลอฮ์ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบสิ้นเมื่อไหร่ แล้วหลังจากอาลัมบารซักไปแล้ววันแห่งการฟื้นคืนชีพขึ้นมา ถูกตัดสินบางท่านไปสวรรค์บางท่านไปนรกแล้ววันนั้นเราต้องไปอยู่กันอีกกี่วัน อยู่กันห้าปีสิบปีหรือไม่ใช่แต่ในวันนั้นเราจะต้องไปอยู่อย่างตลอดกาล เพราะฉะนั้นในชีวิตนี้สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเพื่อเราจะได้ไปอยู่ตลอดกาลอยู่ในอาลัมบารซักที่มันไม่จบสิ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราได้ทำอะไรบ้างที่เป็นเสบียงให้กับเราในวันนั้น นะครับไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หลายอย่างเนี่ยใช้แค่ดุนยานี้เท่านั้นแหละ ห้าสิบปีหกสิบปีไม่เกินร้อยปีที่เราขนขวายกันอยู่ นะครับเข้างาน เก้าโมงเช้าเลิกสามโมงเย็นถามว่าไอ้เก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นเราใช้แค่ไหนครับใช้แค่ดุนยานี้เท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเราจะต้องรำลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราจะต้องพาเอาไปแล้วก็ไปใช้ ในโลกหน้าในโลกอาคิเราะห์อย่างการละหมาดเนี่ยถามว่า ไม่ถึงชั่วโมงหรอกทั้งห้าวักตูห้าเวลาเนี่ย นะครับแต่บางคนก็ เป็น ละหมาดกันแค่วันสองอีดนี่แหละ นะครับหรือบางคนชีวิตไม่เคยที่จะละหมาดไปละหมาดอีกทีก็อีตอนก็แบกก็ไปสุเหร่าแล้วไปละหมาดไอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่ตายแล้วมันจบกันไม่ใช่แต่เราต้องเดินหน้าไปอาลัมบารซักไปสู่โลกอาคิเราะห์ว่าใครจะไปสวรรค์หรือจะไปนรกเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่บอกว่าการละหมาดของเราการเชื่อสัตว์พีของเราการมีชีวิตของเราการตายของเรา ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ย้ำเตือนท่านทั้งหลายและก็ตัวผมเองบางทีเราก็ลืมไปนะครับขมักเขม้นอยู่กับเรื่องการงานนะครับจนกระทั่งลืมไปว่าไอ้สิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้จริงๆในโลกหน้าในโลกอาคิเราะห์นั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเพราะงั้นเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เรื่องของเตาฮีดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สุด ไม่มีอามันใดไม่มีงานใดที่มันจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว แล้วถามว่าแล้วบาปล่ะ ความผิดล่ะที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันร้ายแรงที่สุดก็คือเรื่องของการทำชิริกเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อินนะชิรกะลาซุลมุนอาซีม การทำชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นบาปเป็นความชั่วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องกลับไปตรวจสอบว่าสิ่งที่เราได้ทำในเรื่องของอามันอิบาดะห์เนี่ยเรามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนนะครับเวลาที่เราทำตลอดจนเรื่องของการเชือดสัตว์พลีเรื่องของการทำกุรบานเราก็จะต้องใส่ใจในเรื่องของความอิคลาสเรื่องของความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือชีวิตของเราเวลาเราจะสาบงสาบานอะไรเนี่ยเราก็จะต้องไม่ไปสาบานต่อสิ่งอื่นนอกจากต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเรื่องของโชคลางเรื่องของฤกษ์ยามเหล่านี้เข้าข่ายในเรื่องของการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นจะทำอะไรทั้งทีก็ต้องดูวันดูฤกษ์ดูเวลาพี่น้องครับในศาสนาอิสลามไม่ได้สอนไม่ได้มี นะครับหรือแม้กระทั่งจะซื้อรถสักคันบางคนบอกว่าต้องไปดูสีว่ามันสีอะไรดีแล้วก็วันที่จะออกเวลาที่จะออกพอออกมาก็เอาไปเจิมบางไปรดน้ำมนต์บางไปเขียนอะไรแต่อะไรบ้างเหมือนกับเป็นยันอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นการกระทำที่ไม่ได้ต่างอะไรกับคนที่เป็นต่างศาสนิกเขาทำของเราไม่มี เวลาที่เราจะขับรถไปไหนมาไหนอ่านดุอาสิครับขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์สิครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ให้เราได้รู้ว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องย้อนไปดูว่าเราเคยผิดพลาดเราเคยทำชิริกเราเคยตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่หรือไม่ นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของขลังนะครับตะกรุดอาซิมัตนะครับเอามาห้อยที่เอวมาแขวนที่คอมาใส่ที่ข้อมือ นะครับบางคนเนี่ยพอได้ลูกก็เห็นมีเด็กเล็กๆอยู่เล่าหน่อยก็ ไปผูกข้อมือมันร้องมันร้องไม่เลิกว่ะ นะก็ไปให้โต๊ะครูอะไรไม่รู้ไอ้ผูกมันเงียบ พี่น้องครับไม่ได้มีอยู่ในศาสนาอิสลามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาขอความคุ้มครองอ่านสามกุลนะครับเวลาที่มันร้องร้องไม่หยุดเนี่ยอ่านสามกุลนะครับแล้วก็เป่าไปอินชาอัลลอฮ์เป็นการปกป้องเป็นการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ไปให้เชือกมาขอความคุ้มครองนะครับไปเอาตะกรุดอาซิมัตมาปกป้องคุ้มครองไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการทำชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรือการเชื่อหมอดูก็ดี นะครับบางคนบอกว่าหมออะไรก็ไม่สู้หมอแขกว่าหมอแขกนี่มันดูแล้วมันโอ้โหมันชะงัดนัก พี่น้องครับไม่ได้มีอยู่ในศาสนาอิสลามอีกเหมือนกันเพราะงั้นท่านนบี มุฮัมมัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าวะลายุฟลิฮุสซาฮิรุฮัยซุอะตา นะครับไอ้พวกเวทมนต์พวกหมอผีไม่ว่ามันจะมาจากไหนก็แล้วแต่มันไม่ได้รับชัยชนะไม่ได้รับความดีใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมันจะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับจะต้องไม่ไปอาศัยสิ่งต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำชิริกในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร อีกเรื่องราวอันหนึ่งที่ อยากจะย้ำก็คือว่า เราจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการทำบิดอะห์หรือว่าการทำอุตริกรรมในศาสนา เพราะว่าเรื่องของบิดอะห์นั้นหมายถึงอะไรหมายถึงการที่คนคนหนึ่งทำคิด อุตริสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในคำสั่งคำสอนของศาสนาเอามาทำเพื่อหวังจะได้รับผลบุญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่ไม่ได้มีตัวบทหลักฐานใช้ไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นบิดอะห์เพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้บอกว่าตะรักตุกุมอะลัลบัยฎอไลลุฮากะนะฮาริฮา วันที่ ฉันได้จากพวกท่าน ฉันได้ ทิ้ง นะกลางวันกลางคืนที่มันสว่างเหมือนกับกลางวันแปลว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ยมันชัดเจนมันชัดแจ้งเหมือนอย่างกับกลางวันเนี่ย ลายะซีกุอันฮาบะดูอิลลาฮาลิกุนนะไอ้ใครที่มันเฉ ไอ้คนพวกนี้คือคนที่ได้รับความหายนะ ไม่ยะอิชมินคุมฟะซยะรออิกติลาฟันกะซีรอใครก็ตามที่จะมีชีวิตอยู่ ต่อไปเนี่ยเขาจะได้เห็นความ ขัดแย้งความแตกแยกเกิดขึ้นอย่างมากมาย แล้วท่านนบีก็ให้ทางออกเอาไว้ว่าฟะอะลัยกุมบิมาอารัฟตุมมินซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนัลมะฮดียีนอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิด ทางออกก็คือพวกท่านทั้งหลายจงยึดแนวทางจงยึดซุนนะห์ของฉันตลอดจนซุนนะห์ของบรรดาคอลีฟะห์ผู้ปราดเปรื่องและพวกท่านทั้งหลายจงยึดมันด้วยกับฟันกราม ท่านพี่น้องครับ ตัวบทดังกล่าวนี้ก็เป็นตัวบทที่ยืนยันให้ได้เห็นถึงการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้เรามีความระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่เป็นบิดอะห์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพี่น้องครับวันนี้ใครก็ตามที่ จะมายืนหยัดอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องได้นั้นเนี่ย ในแนวทางซุนนะห์ พี่น้องครับอย่างกับในบ้านของเราเนี่ย มันต้องแลกด้วยกับต้นทุนพอสมควร แลกยังไง คนที่จะมายืนหยัดมาอยู่ในแนวทางซุนนะห์ได้ ไอ้ที่ผมบอกว่ามันต้องแลกต้นทุนที่เรามีอยู่อาจจะต้องแลกด้วยกับ ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนบ้าน นะครับแต่ก่อนเรา เป็นอย่างกระเดิมเนี่ย พี่น้องครอบครัว ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแต่วันหนึ่งพอเราบอกว่ามาละหมาดอยู่สุเรานอกว่ะ นะครับทำอะไรมันก็ไม่บอกนะทำอะไรมันก็ไม่เชิญว่าพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่มันชี้ให้เห็นว่าเราต้องแลกด้วยกับต้นทุนบางอย่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับซุนนะห์ของท่านนบีในอดีตก็เช่นเดียวกันมันไม่ได้มาด้วยกับง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เรา ยืนหยัดว่าจะเป็นซุนนะห์เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไม่ทำอิซิคูโบไม่ทำเมาลิดไม่ตะละเกนไม่ใช่แค่นั้นแต่หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องสูญเสียไปมันอาจจะต้องเรียกว่าหัวจิตหัวใจเราต้องมีความมั่นคงพอสมควร เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่อยากจะให้กำลังใจกับพวกเราว่าการที่เราได้ยืนหยัด เราได้ปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนักนะครับมันเป็นความภูมิใจ พี่น้องลองนึกดูวันหนึ่งเราปฏิบัติตามสิ่งนี้เป็นสุนนะห์ของท่านนบี ใหญ่ที่สุดคือเราได้รับผลบุญเราได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในอดีตเราปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้ไอ้นู่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำไม่รู้ว่ามาจากไหนที่มาก็ไม่รู้ว่ามายังไงแต่วันนี้พอเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสุนนะห์เรามีความภาคภูมิใจและดีใจที่ได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะเล็กมันจะใหญ่ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนว่า เราจะต้องอาจสูญเสียนะครับบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นต้นทุนนะครับที่เราอาจจะเคยมีเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องไม่ไปหวั่นไหวไม่ต้องไปใส่ใจกับเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นก็ให้เราได้รู้ว่าวันนี้เราเป็นบุคคลที่ได้รับผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด นะครับอีกสักประการหนึ่งนะครับสั้นๆก็คือหน้าที่ของผู้ที่เป็นสตรีนะครับในฐานะที่เป็นแม่ก็ดีหรือในฐานะที่เป็นภรรยาก็ดี นะครับคนที่เป็นภรรยาเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือจะต้องดูแลความเรียบร้อยในบ้านนะครับช่วยอบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับให้เติบโตตามแบบของอิสลามและโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า ในบ้านเราเนี่ยสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเป็น สิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งที่มันเป็นของฮาราม ตามหลักการของศาสนาแต่วันนี้มันกลับกลายมาเป็นที่ ยอมรับในสังคม นะครับถูกตราว่าเป็นตัวบทกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องของกัญชาเสรี นะครับเรื่องของเพศสภาพนะครับที่วันนี้ผู้หญิงกับผู้หญิงไปแต่งงานกันก็ได้ผู้ชายกับผู้ชายไปสมรสไปแต่งงานกันก็ได้เขารับรองด้วยและต่อไปก็จะมีกฎหมายอะไรที่มันติดตามมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถูกกฎหมายบ้านเมืองก็จริงแต่ถามว่าในหลักการของศาสนามันคือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องช่วยกันในการอบรมเลี้ยงดูลูกหลานของเรานะครับให้เติบโตมาเนี่ยให้เป็นผู้ชายจริงๆให้เป็นผู้ชายสมชายชาตรีจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงก็ให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนจริงๆนะครับไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งว่าวันนี้แยกไม่รู้เลยว่ามันเดินมานี่ไม่รู้ว่ามันผู้หญิงหรือผู้ชายจะรู้อีกทีก็อีตอนพูดเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเรื่องราวอันนี้มันมีอยู่ในสังคมทั่วไปเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดสอนเขาบอกเขานะครับส่วนว่าผลมันจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้มีความมั่นคงในศาสนานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ทั้งคนที่เป็นพ่อทั้งคนที่เป็นแม่คนที่เป็นภรรยาก็จะต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่พออยู่ๆไปลูกไปไปทางนู้นทางลูกไปทางนี้ทางก็มาโทษกันทีหลังว่าพ่อเองนะไม่ดูเองนะไม่ช่วยพี่น้องครับมันเป็นหน้าที่มันเป็นอามานะมันเป็นความรับผิดชอบของทั้งคู่ที่จะต้องช่วยดูแลไม่ใช่พอเขาเกิดมาพอโตมันมันจะเป็นอะไรก็เป็นมันก็เป็นอะไรก็ช่างมันอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้คือคนที่ผลักภาระเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องช่วยกันประคับประคองช่วยกันดูแลแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ก็คงจะใช้เวลาของพวกเรานะครับแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วก็ขอดุอานะครับอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนอัลลอฮุมมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุมมุญีบุดดะอวาตอัลลอฮุมมะอัศลิฮลานาดีนะนัลลซีฮุวะอิสมะตุอัมรินา วะอัศลิฮลานาดุนยานัลลตีฟีฮามะอาชุนา วะอัศลิฮลานาดีอาคิเราะตะนัลลตีอิลัยฮามะอาดุนา วะญะอัลิลฮายาตะซิยาดะตันลานาฟีกุลลิค็อยร วะญะอัลิลเมาตะราฮะตันลานามินกุลลิชัร ร็อบบะนาตะกับบัลมินนาศอลาตะนาอัมมะฮ์วะลาตุอะซิบนายอมัลกิยามะฮ์อินนะกะอะลากุลลิชัยอินกะดีรอัลลอฮุมมะตะกับบัลมินนาดุอาอะนา วะกิรออาตินา วะกุลอิบาดาตินาบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบา วะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์